คันต่อไปครับกระโดดมาเร็วตอนนี้ต้องเร็วนิดนึงท่านผู้ชมครับกระโดดมาที่หมายเลขห้าสิบเอ็ดอิสรพงศ์กอบบรรจงครับจากเอกาลาด หรือเอปาทูครับรอบแรกวิ่งกระต่ายขาเดียวอยู่ที่ เก้าจุดหกแปดหนึ่ง ครับ เก้าจุดหกแปดหนึ่ง กีฬาวัยรุ่น สโลแกนที่อยู่ตามเว็บไซต์ต่างๆใช้ชื่อ username ว่ากีฬาวัยรุ่นคือแก๊งนี้ครับตระกูลต่อมบรรจงและพี่น้อง พี่ชายบอกน้องครับน้องเป็นคนขับ พี่ชายบอกตรงสิไอ้น้อง ขวาเว้ยขวาซ้ายเว้ย ตรงเว้ยตรงเว้ยตรงเว้ยเออตรงเว้ยตรงเว้ยน้องรักอ้าวซ้ายหน่อยตรง ตรงเว้ยตรงเว้ยตรงเว้ย โอเคครับ ยืนกระต่ายขาเดียวอยู่ที่ เก้าจุดหกแปดหนึ่ง ครับ back up เก้าจุดหกแปดหนึ่ง ได้หรือไม่ ดูกันครับ เร็วครับเร็วครับเร็วมากครับเร็วมากครับ เก้าจุดหกแปดหนึ่ง back up ได้หรือไม่มับก็ให้ เก้าจุดห้าเก้าศูนย์ ครับ ได้เวลา เก้าจุด ห้าเก้าศูนย์ ไปเลยครับ
ร้อยยี่สิบหกจุดสองสาม